สวัสดีค่ะ พบกับช่องตรี ฮักเกษตรค่ะ มื้อนี้คลิปนี้เราจะพามาเบิ่งข้าวนะคะบ่ได้มาเบิ่งแต่อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะพี่น้องอาทิตย์อาทิตย์อ่ากว่าๆแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้ รู้สึกว่า หลังจากที่เราได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะมันค่อนข้างที่จะดีขึ้นอยู่ค่ะ ในส่วนที่ ที่เราได้ตัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็คือมันมีน้ำแน่ แล้วก็มันมีน้ำมามันก็เลยรู้สึกว่า จะงามเป็นพิเศษอยู่ค่ะ ตรงใดที่มันมีน้ำเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยนะคะ ว่ามันเป็นแนวใดนะคะ นี่นะคะพี่น้อง บรรยากาศ ทุ่งนายามแลงๆนะคะ ข้าวบริเวณนี้ก็คือมันมันเป็นที่ลุ่มนะคะ พี่น้องแล้วก็เราก็มีการ การตัดใบข้าวเนาะพี่น้อง ตัดใบข้าวจะสังเกตเบิ่งเนี่ย อ่าโต มันยังมีต้นต้นกกต้นผืออยู่บางส่วนนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้หลายเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็น เป็นต้นข้าวก็ถือว่างามอยู่ค่ะไร่นี่ แล้วก็มันก็มีน้ำแน่เนาะเนี่ยค่ะ น้ำเราก็ เนี่ยมันจะเป็นอ่าห้องที่ ลงไปต่อกับอ่า กับสาน้ำนะคะ พี่น้อง ไร่ใดที่มันเป็นที่ลุ่มปีนี้มันมันแล้งโดนเนาะค่ะพี่น้องมันก็จะค่อนข้างที่จะ หญ้าหลายข้าวก็จะบ่ค่อยงามแน่แต่ว่าสำหรับไร่นี่ ตัดถูกช่วงแล้วก็เราก็หว่านปุ๋ยอ่อยเพิ่นขึ้นมาแหน่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะพี่น้องถ้า ถ้าเป็นคนยืนก็คือระดับ เอวนะคะพี่น้องต้นข้าวระดับเอวระดับ อ่าหน้าอกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็โอเคอยู่ค่ะงานนี้เดี๋ยวไปเบิ่งไร่ต่อไปนะคะ ส่วนไร่นี่พี่น้อง เบิ่งเอาค่ะ ต้นข้าวแทบจะบ่เห็น มีแต่หญ้า ก็สิได้กินแหน่บ่ได้กินแหน่ล่ะพี่น้องเขียวอุ่มทุ่มคือกันทั้งหญ้าทั้งข้าวเลยค่ะ เนี่ยงานน้อยๆดอกค่ะ งานบ่ใหญ่เนาะ เนี่ยค่ะ เบิ่ง เขียวๆน่ะมีแต่หญ้าค่ะ พี่น้องแฮ่งถูกปุ๋ยแฮ่งเขียว เขียวใส่กันเอาโลด เนี่ยค่ะ อีกไร่หนึ่ง ไร่ใต้กันมานี่ก็ ติดกับอ่าสาน้อย ก็พอเบิ่งแหน่อยู่ค่ะ เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ เพราะว่ามัน มันได้รับน้ำ สม่ำเสมอแน่นะคะ แต่ว่าก็จะมีบางไร่เดียวกันก็หม้องงามหม้องบ่งามล่ะค่ะพี่น้อง พู้นล่ะค่ะ หม้องบ่งามก็พู้นล่ะค่ะ เดินพู้น ต้นหญ้า ก็มีฮอยปลาบ่อนอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้เปรียบเทียบกัน ส่วนใหญ่จะแนมเห็นเบิ่งหญ้าหนามผีหมอบทั้งนั้นเด้ค่ะพี่น้องนะ เป็นตาได้กินบ่ล่ะพี่น้องว่า มาฝั่งพี่ก็พอเบิ่งแหน่อยู่ คือสิพอได้อยากได้กินอยู่ดอกค่ะ เนี่ยไร่สองไร่ใต้นี่ คือเราตัดต้นข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปเบิ่งตรงบริเวณที่เราบ่ได้ตัดนะคะ ซึ่งเป็น อ่า ที่มันมันโนนแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะพี่น้องก็จะเป็นข้าวบริเวณที่เราบ่ได้ตัดนะคะ ซึ่งมันเป็นที่โนนเนาะ เราก็ได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ เบิ่งต้น ต้นหญ้าคือจั่งต้นสโนนะคะพี่น้อง แต่ว่ามันจะเหนียวๆเนาะ ต้นมันเหนียวๆ หญ้านี่หลายเลยล่ะค่ะ แต่ว่าสี สีเพิ่นก็จะไคขึ้นมาแหน่ เบิ่งหม้องใดที่บ่งามก็ยังเป็นเหลืองๆอยู่นะคะพี่น้อง เนี่ย บ่แม่น บ่แม่นงามข้าวเด้ค่ะพี่น้อง งามหญ้า หญ้าต้นคือข้าวนั่นนะพี่น้อง หญ้าต้นคือข้าว นี่นะคะ ก็จะเป็นสภาพแนวนี้แหละค่ะ หน้าปีนี้ จักจะได้ จักกระสอบละพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำใดก็ส่ำนั่นละเนาะ น่ะ บ้านเพิ่นก็สิคือบ้านโตนี่ละพี่น้องเอ้ย หญ้าทั้งนั้น นะคะ ก็เป็นบรรยากาศตอนแลงๆเนาะพี่น้องเนาะ พามาเบิ่ง ข้าว ย่างเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็พามาชมบรรยากาศ ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแลงๆนะคะ พามาเบิ่งข้าว หลังจากที่เราได้ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ผ่านไปแล้วสองอาทิตย์นะคะพี่น้อง ก็เบิ่งก็แตกต่างกว่า ที่บ่ใส่อยู่ ก็เขียวขึ้นมาแหน่ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าผลผลิตมันจะเป็นแนวใด เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแล้งโดนแล้วก็ พอเรามาใส่ปุ๋ยอะหญ้าก็งามข้าวก็งามในส่วนที่เราบ่ได้ตัดนะคะพี่น้อง ถ้ามาตัดตอนนี้มันก็หล้าแล้วนะคะ เพราะว่าข้าวมันเริ่มที่จะใกล้ที่จะตั้งท้องแล้วนะคะพี่น้อง คำว่าหล้านี่คือจั่งใดก็คือ อ่า ต้นข้าวนี่มันแก่ มันแก่แล้ว แล้วเราจะมาตัดนี่คือถ้ามันตัดนี่คือจบเลยค่ะพี่น้อง กลายเป็นผลเสียเลย คือข้าวนี่จะบ่ บ่ขึ้นเลยนะคะพี่น้อง เราก็ปล่อยตามสภาพในส่วนที่เราบ่ได้ตัดนะคะ ส่วนที่เราตัดทันก็คือ ก็ถือว่างามเลยล่ะค่ะ ตาม ตามที่เราได้ให้เบิ่งเนาะ ก็จบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรี ฮักเกษตรนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ